อ้าวเที่ยงครับ วันนี้ก็จัดเหมือนเดิม
โอ้ยกินนี่ฮะกินก็กินแล้วออกเลย
มาฮอตครับ ฮอตลงโรงงาน อ่าบรรยากาศครับ นี่ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ ทีมงานเก่า เพื่อนบ้านเรากับปะทะคนไทยเหมือนเดิม นี่ซ้อมๆครับ ทีมงาน
ออมมือเลยออมมือเลยเด้อ
ทำงานบริษัทเดียวกัน
จะกินสามเด้อออม
อืม แพ้ออกเลยนะเนี่ย เอาสนุกสนุก ซ้อมซ้อมซ้อมทุกวันครับ ก่อนทำงานช่วงบ่าย นี่ ใครแพ้ออกเลย นี่ครับเพื่อนบ้านเรา มาทำงานกรุงเทพ จนเว้าไทยได้
โอ้ของฮอนด้วยต้นน่ะ อืม
อืม
โอ้ย
อืม
เอากิน
งานงอกระบาดเป็นแบบนี้
อ่า
โอ้ย ถ้าให้กินถ้ากินข้าวฮอตจะจบเลยเมื่อกี้นี่ อืม อ้าวว่าไงนัง บ่ได้บอกกันนะครับ เดินแล้วค่อยบอก อ่า บ่มีการบอกกันครับตัวนี้ สนุกสนุก อืม อืม
โอ้นกตัวนี้เด็ดไอ้ด้วนเห็นตะโดนน่ะ
เอา
เอาคือจังสัตว์
อืม อีนั่นเนี่ยสามบ่กินสามบ่ สอง อืม ฮะ โอ้ยเสียดายแบตแต่ว่าแบตจะหมดวะ อะไรวะ เออ อืม
เจ็บมากเลยทำเลือด
ไม่ทันหรอก อืม
จ้างนะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ มาฮอตโรงงาน เล่นกันสนุกสนุก เล่นไม่เก่งแต่ใจรัก มวลๆครับ ดูเป็นศิลปะ
ผู้ใดเอากับเขาให้
ดูเพื่อความบันเทิง อ่ะ มาว่าต้องหงายน้ำเนาะมันต้องหูเนาะ เออเออ อืม
ติดอ่อนตอนเลยเนาะมึงเนาะหนีมาห่างเอาเลยเนาะ
เฮ้ย
เมื่อกี้น้ำเขา
บักกันในพม่าเนี่ยหมอ
อืม ยางน้ำ <laughs> งวดติดเส้นวันนี้เอาตั้มอ่ะ ลูกชิงนิ่ง
ฮอตสองกับฮอตหนึ่งเหรอ เอาหมากใส่ เออ เฮ้ยฝาไปเอาฝาเนี่ย ฝาสีนี่ไม่มีเหรอวะ ฝาสีไม่เหมือนกันนะ
นี่นี่ก็ให้กินได้
ได้
ให้กินก็
เออ
เออ
อ่าก็จบแล้วน่ะ
นี่คุณมีมากก็นี่นี่อันนี้ไม่ได้
พม่าไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้นี่ก็อ่านี่ก็ไม่ได้นะ
อ้าวแก้มืออีกตาหนึ่ง อ่าให้แก้มือนะครับ
ไปไปที่สุดนี่ไปที่สุดก็ได้
เหรอ พม่ากินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้
เอา ชิบหายแล้วอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
กู กูเล่นไม่ได้งง
ที่นี่เก้าหนึ่ง หน้าตาอะไรกันนะ
เออนั่งเล่นอยู่นั่นแหละ อ่านี่แฟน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 มาคุม
นั่งเล่นอยู่นั่นแหละห้ามกวนสมาธินะ
แฟนมาคุมด้วย
ห้ามกวนสมาธิผัวนะถ้าผัวแพ้โทษเมียนะ
<laughs> เออ แฟนมาคุม
มีเมียมาคุม
เมียมาคุมเมีย
เรามีผลไม้อยู่นี่หว่า
เอาละครับ ยกแรกผ่านไป
เอา
กิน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 ดู เออ
กลมกล่อม มาเฮา
เพราะว่ามันต้องหงายว่ะมันไม่เหมือนกันมันต้องหงายอ่ะมันจะเล่นง่าย หงายตัวสีฟ้าดิ หงายเออหงายเลยเออยังเล่นง่ายจะได้รู้งง อ่านั่นแหละถูกต้อง โอเค จัดไป นี่แหละเล่นกับคนเก่งมันจะได้เก่งไปเรื่อยๆอะไรพัฒนาด้วย เราก็ไม่ได้เก่งหรอกวะแต่ถ้าเล่นกับคนเก่งมันก็ต้องเก่งอะ ไงมา
เอ๊ะ
เดิน อืม แจ๋ว เอาละครับ มีมี มีต้องแก้มืออีกนะเนี่ยถ้าหมากเสมอนี่ เอาดีแล้วได้เปรียบเขาแล้ว อืม มาขาขาดขาหนึ่งครับ ลองดูลองดู เขาจะแก้ยังไง
หมู กินไข่เปล่า
มีไอ้ ไม่มี power bank หรือเปล่าวะ ใครมี power bank วะ แบตหมดนะ แบตได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้ยลืมชาร์จไว้ อ้าว ไม่เป็นไร อืม หมากได้เปรียบยัง นั่นโอ้โห
พวกเขาฮอตเมื่อกี้
เออ ไม่เป็นไรยังได้อยู่ถ้า ถ้า ถ้าแบบ หมาก เขาขึ้นสูงกว่านี้โดนนะนี่
เข้าให้ถูกนะ
เออ อย่าบอกกันอย่าบอกกัน
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมาเข้าฮอตดิ
เออ เออ ไปมาดิ เออยังเป็นอยู่เว้ย เอาสิทำไงก็ทำอ่ะ
ตายแล้ว
อืม เดี๋ยวมันต้องอย่างนั้นแหละ อ่าเหลี่ยมมันต้องมี หมากขาขาดยังไงก็เป็นต่ออยู่แล้ว อ่ามีการมีมีมี มีเกมที่สาม อ่า นี่ครับ สบายสบายแล้วนั่น
ตาย
ได้แล้วครับ เกมที่สาม
ไปไปละคุณมาเบิ้ง
โอ้เซียนมามาเซียน เซียนเนาะ
รอเบิ้งแน่นี่ผู้ใดผู้ใดเอออยู่ดีนี่เอ
อ่านี่นี่นี่เซียนนอกสนามนี่
อ
เซียนนอกสนามนี่
เดี๋ยวลูกพี่ก็มาดึงหูอีกวัด
เออ
สิงสนามซ้อมนี่
ดูแต่ตาวาจาอย่าเป็นเซียน
ใช่
ไปเลยบ่
มั่นใจแล้วปล่อยคิว
เก่งนอกสนาม <laughs> มั่นใจได้ปล่อยคิว
เออ
อย่าเพิ่มเบ็ดนะ
โอ้ยกินนี่ปันกุ้งมานี่
เออ
จับแดกแล้วเออ
เออ เอาแก้แก้มืออีก
เออมา
เซตหนึ่งอีกเกมหนึ่งว่ะ
ผู้ใดมาเบิ่งเบิ่งจักดานเอา
ว้าเขาเขาแก้เอาสิ
ผมผมขอด้านเดียวขอด้านเดียว
เขาสูสี อ้าว
เออ
เอาดาวเดียวดาวเดียว
ลองลองฝีมือกับพม่าเบิ่งดิ
โอ้ โอ้ปะทะปะทะเจอแท้เจอของแท้
เจอได้ เออ
ว่านหงายทองกันเซี่ยวเซี่ยว
ออยให้อายเด้อ เขาถ่ายคลิปได้นี่
อืม เออไปไร
เออออยให้อายนะ
ไม่มีใครอ่อยใส่เต็มแม็กเลย ไม่ใช่
ไป
นี่ครับ
ไป
รอพอครับ ของบริษัทเจอปะทะกับ
ไป
เพื่อนบ้านเรา
ไป
นี่ไม่ไม่เคยเล่นน้ำกันนั่นนี่
ไป
เราพ่อกับฝีมือดีอยู่เด้
ไป
นี่อยู่มีแตะใบมันล่ะ
โอ้โห
เอาเนี่ยผู้สาวกินได้น่ะ โอ้
ไปแง่มารถเอออย่างเงี้ยน่ะ
ให้ผู้สาวกินนะ
มาแล้ว ปะทะรอพอครับ รอพอก็ อยากล่อง อยากล่องผู้เหมือนกันนะ อ่า เจอเพื่อนบ้านเราหน่อย
เขามาเจียน่ะ
อ่ามีการบอกเขาอีกแจ๋ว
เขามาเจียน่ะ
เขากินเลยเขาเขากินเลยเขาพยานเขากินเลย
เออ
<laughs> บอกดีนัก
<laughs> ไปนี่ล่ะมาบักหลายหนึ่ง
เออ
เออ
เอาละครับ
ตึมตึม
ตึมตึม มีตึมมีตึม
ตึมเอา
อ้าว
อย่านะต่อมาต่อมา
ใครตุ้ม เอา เขาไม่ต่อเขาไม่ต่อ
<laughs> ว้า
เขาจะเข้าวัดเขาจะไปต่ออย่าง
เขาเขากินฟรีแล้วป่ะเนี่ย
อืม
เออ
แต่ก็เห็นว่าเออได้ว่าให้มาวัดอะไรฮิตเตอร์
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าครับครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
ครับพักก่อนครับ
นั่งนั่งนั่งรออยู่ห้องก็ได้
ครับครับเดี๋ยวผมไปข้างนอก
เออได้ได้โอ้ทีมงานมาใหม่แล้วนี่ มือปืนมาใหม่แล้ว
อืมผมเปลี่ยนเนอะ
แป๊บหนึ่งลูกพี่แป๊บหนึ่ง
เออแป๊บนึงกำลังมันกำลังมัน
ว่าแล้วมันเสียงดังหลาย
เก็บผลยัง
เอาเด้เด้เอาให้จบเลยโอ้หมากำลังสูสีนี่
อืม
เออ ยังได้อยู่
เขากินมาดิ
เออ
ไอ
อ
ไอื
ม
เออ
เจ๋ว
ไอ เออ
แน่นอน แน่นอน
มึงมาบัดนี้มึงมาบัดนี้เออ
เออ โดนไม่ใช่น้อย
เออมึงมาบัดนี้ต่อมานี่
ตัวกับฮอตบอก
เออ
โอ
เอ้อ๋
แจ วคัดสี
เขาแดกดิบัดนี้เออไปผู้ใดที่ไปกันเอา
เออ จับกินลูกอบนี่บ่
เอา
เออ
บ่ทันทำบาท
แดกบัดนี้เออ
บ่ทันจอย
บ่ทัน
ว้า
บ่ทัน
เฮ้ยบ่มีดอก
เอาเลยสูสีสูสี
บอกแล้วไปบอกเขาบาดนี่เบี้ยบ่บาดนี่
เออ
บ่
ปั๊บ
บ่แพ้บ่แพ้จังได้อยู่
บ่บ่มีบ่มีดอกบ่มีแพ้ดอก
บ่มีแพ้บ่มีแพ้
เออบ่มี มันนี่
มาแน่กันแล้ววะ
เออ
เออ
นี่
เออเออ
เออ มาเบิ่ง
อืม
มึงหนีแม่ฮอดมึงมันน่ะ
ใจเย็น โอ้โหเขาบ่ดักไว้ก่อน
<laughs> ไปอัด
งาน
เออ
ไว้เอา
เข้าเนาะ
บ่ดักไว้ก่อนเนาะ
เออไปอัดไว้เอา
อากักไว้เจ้าเลย
ดัก จับนั่นแหละมิดเลยนั่นออกบ่ได้เลย
อืม เขามีเหลี่ยมอยู่เอ้าฮอตสองฮอตสองใส่ฮอตก่อน
เอา จังได้ก็ตายเอาผู้ขาออกไปก่อน
เออ
เออ
ฮอตสองต้องฮอต
เออ
หนึ่งบานเจียวเอา
เอามึงสิไปหนีไปไสบ่เดี๋ยว
เอาฮอตใส่นี่ เอาฮอตใส่นั่น เดี๋ยว
<laughs> กักไปเบิดแล้ว
เออ
ตาแปดบ่เดี๋ยวเอาสิหนีไปไสเอา ถอยมานี่แล้วบัดนี้เอา
โอ
คาแล้วก็คาแล้วนี่เออกินไปเออ
้ วิ สุดยอดสุดยอด
เจ็บผู้ขายัก
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เอา
ไป
สูสีสูสี
ไปนะไปกินก๋วยเตี๋ยว
สนุกเอา
ก๋วยเตี๋ยวไก่
เอา เมื่อกี้ จัดไปแล้ว รอพอชนะ มันต้องสองสองสองเกมขึ้นไปมันจะหูทางกัน
เพิ่นอ่านซื่อๆดอกเพิ่นอ่านซื่อๆดอกคือเฮาล่ะปล่อยให้เฮาสนาก่อน
เกม เออ เออ แมน มันต้องเล่น
เพิ่นอ่านทาง
อันนี้เซตที่สามครับ
ตัดสินนะตัดสินนะเนี่ย
เกมตัดสินนะนี่ เมื่อกี้เสมอกัน หนึ่งหนึ่งอยู่ อ่าตัดสินนะครับนี่แพ้ออกนะ ใครแพ้ออก อืมเอาคนเก่งไว้ อ่าอืม อืมเข้ากินเดียงเดียวอ่ะ แน่นอนกินกินกิน เขาให้กิน โอ้โห จุดยอดเลยจบเลยบาน
จบเลยแล้ว
งานเข้าเลย
ไปกักเจ้าของไว้
เมื่อกี้ยัง รู้ๆอยู่บาน โอ้โหนี่แหละ ตาก้อนหนานี่ก็จะเป็นลักษณะนี่แหละเล่นบ่ระวัง แล้วเขาฮอต อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นบทเรียน บทเรียน
ต้นแม่เริ่มตายแล้วเริ่มรากออกมาเลยไป นะ ต้นแม่เริ่มตายแล้วต้นตายแตกแล้ว
อืม
ไหนต้นแม่มัน
ว่าเป็นต้นแม่ก็ต้นนี้ไง
นี่ต้นเดียวนี่แหละ
ต้นนี้เราจะพูดถึงเป็นต้นแม่ก็ต้นนี้ไงเห็นปะ พอ มันมีแค่ต้นเลี้ยง
ปึ๊กปึ๊กโอ้โห
ต้นนั้นคือต้นทรายคือเวลามันขึ้นต้นนี้ปุ๊บ
โอ้ยากเลยลูกเอ้ย
พวกนี้มันจะขึ้นมาก็รากจะเป็นต้นต่อ
อย่างยากเลยเล่นอย่างเงี้ย แก่บ่ตกหล่น สองหนึ่งขาขาดอันหนึ่ง ขาฮอตได้แต่ว่าแพ้ทางเขา ปล่อยสองตัวนี้ขาฮอตตัวนี้โอ้แพ้เขา ยาก
ขยับ ไม่น้อย
คำเป่าเจ้า
โอ้โห เพื่อนบ้านเราแจ๋วเลยวะ อ่า เพื่อนบ้านแจ๋ว เป่าไทยได้เด้ครับอยู่มา กับหกสิบกว่าปีแล้ว เป่าไทยชัดแจ๋วมาก เพื่อนร่วมงาน สนุกสนุกครับ ก่อนทำงานช่วงบ่าย
เดี๋ยวป้าแดงว่าอะไรอ่ะ
ได้ความรู้นำ ได้ใส่สมองนำ อืม เขาไม่เอาเว้ย
ว่าจะใส่รถเลยก็โยนเจ้า ใส่แนวน่ะปลาน่ะ ต้องกินเหล้ากินเบียร์ยังไงกู
อืมคนเฮามันหูจัก พ่อจักหยุดจักพักจักผ่อนแหม่
โอ้ย
มือแรงก็
พูดถึงเจ้าของพ่อนี่
มือแรงก็คาราโอเกะเลย
อ่าเจ้าของต้อง
อ้าวอาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธมา
เฮ้ย ยังคนหนาไง
อาจารย์ยุทธมาดู มาดูเซียน
ไม่มันจบบ่ได้นี่เกมนี่
ว่ายัง
เราไปยื้อก็จบ
เขา
ยังยื้อก็จบ
โอ้ เรียบร้อย ร้อยแค่ครับ
อืม
มีหัวซุกหัวซุนนะ
อืม
มันจะรอสองร้อยสามหรือว่าคะแนนก็ได้ ใจจริงก็จะได้สีรับไปนะครับรับก็ได้ซื้อ
เขาไม่เอาเลย เอา
หมามันตกตาซื้อ
เขาไม่เอา
มันติดตานั่นนี่ซื้อมาแต่ค่าตามก็ได้
มาก มากไปไปไปเล่น มากสู้ไม่ได้แล้ว
ติดสองแล้วทีเนี้ย
อ่าเขาจะเอาสามไหนมาแล้วตั้งรอเลยนะเห็นไหม
ลูกเอ้ย
อืมนั่นแหละ
มาตัวสามมัน
นั่น ไม่เป็นไร
หมดแค่สามเอง
สามเอง พลาดตัวนั้นละพลาดเข้าของฮอตก้อนนั่นน่ะ เลยไป ไปใหญ่เลย โอเค
ทำมาทำเด็ด
มาโอ้ยมาครับคนขับรถด้วยครับวันนี้วันนี้คึกคืน เจอคนขับรถเจอรอพอ โอ้โหปราบเรียบ เออ นะครับ นี่เล่นได้หมดครับ ทุกเพศทุกวัย
กินเลยนี่
อ่า
น่าให้กินเฉย
<laughs> พูดเรื่อยกินเลย
เอา
กินอีกอ่ะ อ่ากินตัวเองเฉยอ่ะ
เอา ไม่ไม่ไม่ลืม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 เอาขยับมาขยับมา ขยับ
เอายัง
ขยับกลับขึ้นมา ไม่เออตอนนั้นน่ะ ไอ้ไอ้เออนั่นน่ะถูกแล้ว นั่นเออ ขยับพิษ ขยับพิษขยับไปตื่นเต้นตื่นเต้น เจออาจารย์ยงขู่ตื่นเต้นเลยวะ
เอาดิ
อืม
กินอีกเนี่ยไปกินอีกเนี่ย
เล่นไม่เก่งก็ขู่ลูกค้าอย่างเดียวเว้ย
มันไม่เกณฑ์กูอย่างเดียว
<laughs> ขู่อย่างเดียว โอ้โหเล่นเหมือนเจียอาศัยขู่
ยังไงดีวะ
เหมือนเหมือนเล่นเก้าเกียร์
โอ้ไปกินฟรีก่อนเยอะแยะเลยของกินฟรีเยอะ
เออ กินฟรีแล้ววะ ฟรีตรงไหนวะ
กินฟรีเขาอย่างว่างกระต่ายเขา
เฮ้ยกินฟรีเลยเหรอบริยานดิ
อ่า
แกมามุดแกมามุดไปว่าได้ ไปว่าได้
อืม มาแปลกๆโอ้ยก็มุมมุมนะคว่ำเนี่ยแต่คว่ำคว่ำคว่ำ
ข้อ
คว่ำ
บอกไปยัง
อะไรมันยังไม่เข้าฮอต
คนละสี
คว่ำคว่ำหมากคว่ำหมาก
คนละสีหรอก
อ่า มันจะได้
มาทำไม
อ่าคนละสีเหรอ เดี๋ยวท่านผู้ชมงง
ไอ้คนละตัวยงยัดไป
นี่
เออ
ทำไมบางนั่นน่ะ ยัดคนละตัวไปเลยนั่นน่ะ
เอาละครับ
นี่แล้ว
เข้าทางปืนเขาละบันเอาหนีอย่างเดียว
นี่อีกอ่ะ เอา
จอมหนี
โอ
หนีทำไมวะเนี่ย้
นี่วะ
เฮ้ย
ย
เอาละบานปล่อย
นี่อีก
เออ
ไม่เข้ากินนะ แล้วมันของผมไม่ใช่เหรอ
กินกินกินคืน
กินน่ะ
ไอ้นี่นะมันของผม
เออ
ถูกเปล่า
เออถูกไปกินของเขาทำไม เออ
เออเออเออ
จะกินได้ไงอ่ะ
เออมันงงนี่แหละ
จะยงกิน
แต่ยังยังยังไม่ได้กินแต่ยังไม่ได้กินแต่คงเดิน
เหรอ ให้ให้เขาเข้าเดินอ่ะ
ไม่เข้าฮอตเลยเออ
เขาเดินเขาเดินเขาเดินอยู่ อ้าวปล่อยสองเลย อ้าว
ไม่สนนะ
ไม่สนเขาฮอตอย่างเดียว เล่นหมากฮอตไม่ได้เล่นหมากอื่น
อืม
เออ
แน่มันหาจอมาว่าดูจะกระจอกกระแจก
ไม่ไปเขาของมันเนาะยังไง ใจใหญ่กันนะเนาะ
แรกแรกแรกก็ได้เปลี่ยนกูนะ
เออ
จะไปไหนหรอ
กักกินก็ได้
หมดแล้วนะฮอตไม่มีแล้วนะ
เออไม่มีแล้ว
เอามั่งนะ
เอา
กินเย
เย้เย้
้
เอ้ยเย้ยโย
เย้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 
เอาเอาฝาใส่ฝาใส่เอาฝาใส่ เอาฝาใส่เออเราจะรู้ว่าฮอตใช่
เขาตอนไหนก็ตายแล้ว
ฮอตไม่มีแล้วนะ นั่นเอาตัวนั้นก็ฝาใส่ เออ
เขาทั้งไหนก็ตาย
เอาไงดีเอาไงดี
เอาไงดี
เขาบ่ให้กินซ้ำบัด
เอาไงดี เอาไอ้กินเฉยเลยโอ้โห
เอา โอ้ขาขาฮอตจ้อย โอ้เด็กเข้าฮอตไปอึดใจเดียว
ไปอ่ะ
เขาตาเดียวเขาตาเดียวเขาตาเดียวนะ
อืม
เดินได้ตาเดียวตายจ้อย
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่ครับมวลๆครับ
ตามแล้ว
คนขับรถเจอคนขับรถ
ได้กินเขาตัวเดียว
ไปเลย
เพื่อนบ้านเราเจอคนขับรถ
ไม่ได้กินเขาตาเดียวเขาเดินได้ตาเดียว
ไปอีกเลย
นี่ ปะทะกันอย่างเมามัน พี่ยงปล่อยก็เข้าฮอตเร็วเกิน มากำลังเข้าที่เข้าทางเมื่อกี้
ว่าจะต่อเขาหน่อยหมดปัญญาแล้ว
จบเกมมาเอาหมดเวลายัง
ไปไหนเยอะ
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้วันนี้สุดยอดสุดยอด
หมดเวลาแล้ว
ฝากกดไลค์หมดแล้วหมดเวลายัง
พี่ไก่
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนี่ครับสนุกสนุกก่อนทำงานช่วงบ่ายครับ เล่นไม่เก่งแต่ใจรัก
ย่อไปแม่แต่กูมา
เล่น คลายเครียดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
วันนี้รถเยอะมากใช้คันไหน
นี่ครับ เจอคนขับรถก็เจอปะทะ
สามคัน
รอพอ
พรุ่งนี้เจอผมนะ
ปะทะ
โอเค
พนักงานในแผนก
อยู่ผมแน่พรุ่งนี้
อ่าขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ก้อง ยโสธรสวัสดีครับ